สวัสดีค่ะ เวลาอยู่บ้านเพื่อนๆเคยเป็นแบบนี้เหมือนกันไหมคะ อืมหิว หิวอ่ะ อยากกินขนมช็อกโกแลตคิทแคทพิซซ่าคาโบนาร่าไส้กรอกขนมจีบซาลาเปาโยเกิร์ตนมเปรี้ยวชิปแท่งมามาม่าโคอาล่าแฟนตาเป๊ปซี่ไอติมเลจวิสตี้ฟอเรโลลอนเช่ หิวอ่ะ เวลาแบบนี้สิ่งเดียวที่นึกออกก็คือ ไปเซเว่นสิคะ คือตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดเจออะไรแบบนี้เนี่ยซอฟคิดว่าไปแค่เซเว่นเนี่ยทุกอย่างก็น่าจะโอเคเรียบร้อยละ แต่ในความเป็นจริง อืม กินอะไรดีช็อกโกแลตไหมอย่างละกัน เอ๊ะ หรือมาม่า โอ้ยไม่ใช่ feel อ่ะเฮ้ยข้าวกล่องก็ไม่ได้หิวขนาดนั้น หรือไส้กรอกก็ยังไม่ใช่จะเลเลยไหมก็ยังไม่เอาเนาะอืมกินอะไรดีอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรให้กินเลยอ่ะ อันนี้ได้ไหมอันนี้กินอะไรดีล่ะ อันนี้ล่ะเฮ้ยอันนี้ยังละกันโอ้ยกินอะไรดี คิดไม่ออกเลย โอ้ยกินอะไรดีอ่ะ โอ้พี่แป๊บนึงค่ะ โอ้พี่เดี๋ยวก่อนค่ะ อีกแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง คือว่าอีกชิ้นหนึ่งค่ะพี่
ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทค่ะ พี่คะลืมของค่ะ พี่คะ พี่
เฮ้ยลืม
ทั้งหมด ยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ สตางค์ค่ะ ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ทั้งหมด สี่สิบสอง บาทค่ะ
ลืมกระเป๋าตังค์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 อยู่ไหน ลืมกระเป๋าตังค์ พี่พี่ใจเย็น เดี๋ยวนี้แค่มีโทรศัพท์มือถือก็ใช้ง่ายจ่ายสบายเหมือนพกเงินสดได้แล้วที่ seven eleven เพียงแค่ใช้ application True Money Wallet ก็สามารถจ่ายเงินผ่านแอปได้แล้ว จริงเหรอ และที่สำคัญเมื่อชวนเพื่อนโหลดและเพื่อนโหลดเพื่อนใช้ก็รับไปเลยเงินอีก สามสิบ บาท สุดยอดเลยอะโหลดใช้เลยพี่ โหลดเลย มาโหลดกัน